วันนี้ครับ Nopparat Keatkhamtorn ฝ่ายแดงน้ำเงินก็คือ Moses ทอ Sangtiennoi นะครับโอกาสนี้จะเชิญท่านพันตำรวจโทไกรเดชวิเศษทิติพันธ์นะครับหรือว่าสารวัตรแลมโบ้นะครับเห็นหน้าเห็นตัวแล้วคนนี้แหละครับสารวัตรแลมโบ้ เป็นตัวแทนมูลนิธิป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดในประเทศไทยก็มีหน้าที่มุ่งเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะครับมาโดยตลอดครับสารวัตรแลมโบ้คนนี้
ท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณท่านวินัยวีระผู้ชงครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยมากว่า30 ปีร่วมให้แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารนี่นะครับมีเงินสวัสดิการให้นักมวยไปรักษาเมื่อเกิดอาการแตกคือบาดแผลแตกนะไปรักษาเข็มละ500 บาทแต่ก้านคอศอกกลับเข่าลอยถือเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ควรส่งเสริมครับน็อกได้เอาไป10,000จระเข้ฟาดหางน็อกได้แอนตาซินให้ 30,000 บาทนะครับแล้วก็มวยรอบมีรางวัลแจกมากมายก็คือมวยรอบเวเบอร์111 ปีแจกทั้งรถยนต์และทองแท่งนะครับโชคท่านที่1ทุกวันเสาร์แจกสร้อยคอทองคำหนัก1สลึงจำนวน4รางวัล14 สัปดาห์แล้วก็รางวัลท่านที่2ทุกวันเสาร์ต้นเดือนแจกรถจักรยานยนต์ Honda Wave 100S นะครับให้แก่ผู้ซื้อสินค้าจำนวน1คันและแจกสร้อยคอทองคำหนัก1บาทจำนวน1รางวัลให้แก่ร้านค้ารวม5ครั้งโชคครั้งที่3วันเสาร์28 มกราคม 2555 แจกรางวัลใหญ่รถกระบะ Isuzu D-Max Super Titanium Spark ให้กับผู้สินค้า1คันและร้านค้า1คันรวม2คันด้วยกันครับเมื่อท่านซื้อสินค้าครบทุก500 บาทสินค้าเวเบอร์ตราตุ๊กแกนี่จะได้รับบัตรชิงโชคส่งมาชิงโชคพร้อมทั้งแนบใบเสร็จรับเงินมาด้วยนะครับส่งมาที่เวทีมวยสยามหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์เวเบอร์ทึนตัดมานะครับชิ้นส่วนโลโก้อย่างใดก็ได้ครับส่งมาที่เวทีมวยสยามที่สมุทรสาคร 74130 เริ่มจับรางวัลครั้งแรกเสาร์ที่ 10 กันยายนนี้นะครับติดต่อสอบถามดูโชคที่ www.weberthai.com หรือ 02 245 8777 ประวัติเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับมาทราบประวัติของฝ่ายแดงก่อน Nopparat Keatkhamtorn เมื่อเช้ามา154 ปอนด์นะฮะโอ้วันนี้มวยใหญ่นะคู่เอกครับ ชื่อจริง Nopparat ชุมวงเป็นนักชกจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมา95 ครั้งตอนนี้อายุ 28 ปีครั้งสุดท้ายนี่แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยก 3 เข้มศิษย์สองพี่น้องที่อ้อมน้อยมีดาบตำรวจธีรวัฒน์ชูกรเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงิน Moses ต่อ Sangtiennoi นี่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของ Sangtiennoi สอรุ่งโรจน์นะฮะมาเช้ามา 155.8 ปอนด์ชื่อจริงปียพันธ์ชินานัทเป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เองชกมา 50 ครั้งตอนนี้อายุ 20 ปีครั้งสุดท้ายชนะคะแนนโบวี่สออุดมสอนที่เวทีจังหวัดพัทลุงมี Sangtiennoi สอรุ่งโรจน์พ่อบังเกิดเกล้านะครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเชิญ คุณสมิงขาวครับ
มาเริ่มยกหนึ่ง วันนี้ก็คุณแม่มาเชียร์คนเดียวเพราะว่า Sangtiennoi ตอนนี้พานักมวยไปชกต่างประเทศ อายุอานามก็ไม่น่ามาถึงกันเลยอ่ะ ฝ่ายแดง28 Nopparat น้ำเงิน20 Moses Nopparat ได้4ครั้งชนะกงจักรชนะอันทวน ชนะเดินชนเล็กแล้วก็มาแพ้เข้ม ส่วน Moses ชนะจงอางชนะน้องบีชนะคนเหล็กแล้วก็ครั้งหลังมาชนะบูวี่โสอุดมสอน แล้วก็คู่นี้เคยต่อยกันที่นี่แหละ วันนั้นขึ้นมาก็ไปถึงประมาณ 5-2 ถึง 3-1 Nopparat ไปต่อว่างั้นเถอะแล้วก็กลางยก5ทำท่าอย่าเสียเปรียบแล้วนะครับ ราคาพลิกกลับมาแล้วก็ปลายยกมากระตุกลมก็เลยชนะ Moses ไปวันนี้เป็นการล้างตาของฝ่ายน้ำเงินนี่ Moses นะครับ ลูกชายของ Sangtiennoi แต่วันนี้คุณแม่มาเองเพราะว่า Sangtiennoi พานักมวยไปชกต่างประเทศพักครู่เดียวก่อนครับ